อยู่ตั้งตรงความสุขอยู่สบายหายหอนท่านเจ้าจอนมาแล้วไว้ไว้ให้เจ้ายางตามปอพามเพิ่นเดินเชิญขวัญเจ้า ให้ตวนมา
มาเด้อขวัญเอ้ย
ให้ตวนมา
มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญอยู่ไสกันมาหาตามมื้อนี้วันนี้
ขวัญเจ้ามาถึงแล้วแก้วแก่นในสดสีผู้แน่เด้อวันสีให้สดใสพองละมุนละไมเหือเจ้าผู้ย่อซ้ำเท่าแก้วได้ทำแล้วได้เบิดส่วนปลาบุญหนยิ่งด่วนเยี่ยมส่วนบ่นายหนีนับตั้งแต่มือนี้มีโชคมหาชัยผู้แน่เด้อนึกแนวใดให้สมหวังดังมโนหมายแม่นคุณน้ำแหงเงินน้ำหอยน้ำห้อยทุกบาทยางหวังที่คิดก่อสร้างหลายดังก้องแก้วขอให้เป็นดังแก้วลำคาบุคคลเมืองผู้แน่เด้อขอให้เฮือนโมลีซองกะดีใสแจ้งปลาแห้งบุญล้นงามวิมลก้องคาสถิตอยู่คำพระศาสนาให้ลือสา
มาหามื้อนี้วันนี้เด้อขวัญเอ้ ย
อยู่จน จนหลนหัวว่าตัวแดนตัวทุกคงเกียรติแก่นแดนฟองธรณีได้คนสีไฟบุญเจ้าพระคุณผู้บุญลำ ขอคุณพระพุทธให้นำคำคุณพระธรรม ให้นำทรง คุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมทาง อย่าห่างจริง อย่าห่างจริ
มาเด้อขวัญเอ้ย
งเอ้ย
มามื้อนี้วันนี้
เด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่นอแดนใดจงประสิทธิ์ประพันธ์ใช้กระดังใจไม้มุ่งนำพระดุงคนให้สดใสให้ส่วนทั่ว อมโพใช้ไว้คงพัวไว้ไปตัว ให้ทรงสูงประดุงคำ แม่นสู่ทางพระราชางได้เพิ่งคุณ มุ่งคุณพรเอ้ย ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคลคุณความดีความงามดูอาจมาผูกลาดควันหลาน ว่ามาเยอะขั้นมันผูกเบื้องซ้ายขอให้ควันเจ้าก็มาเยอะขั้นมันผูกเบื้องขวาให้ควันเจ้านี่มาอยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคน ก็ผู้เทิน ว่าตั้งแต่เหตุนี้นี้เมื่อนาเจ้าจะได้ถอยซาเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันในเจ้ามันปานงามเขากวงมันในเจ้ามันปานข้างหมูตอกเทือนมันในเจ้ามันปานเทือนจางห้องมันในเจ้ามันปานโป่งสางลอมันในเจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาด สูงเที่ยงบาทเขาสู่เม่นใหญ่เพียงต่อวันเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงหลักวันเจ้าอย่าได้คนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้หมองเหมือนเขาอย่าได้เท่าเก่าเสียสี ให้เสียตำรวจโทอานิรุตผู้หามีตั้งแต่ความสุขมีอายุวันนั่งสุขังพลังคำพร้อมขอให้ตั้งเตียงงาน สมทาน จงเจริญ สมทาน จงเจริญ
โอ้มาเด้อขวัญเด้อ นี่ครับพ่อพามก็ได้
โอ้มันมันมันไปได้ความว่าความเว้าดีแค่จะไปได้มาได้สายความน่ะ
เสียงดังๆเลยเด้อพ่อพามเลยเสียงให้มันสุด เสียงเลย
ความที่ว่าเว้าไปน่ะได้มาได้ใส่มาดีแท้มันดีนะว่าดีแท้
พ่อแม่สิให้บ่ให้แล้วต้องฝาก